สวัสดีค่ะ พบเจอกับบ้านมิลค์พระสวยนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดนะคะ วันนี้นะคะมีพระนำเสนอทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการนะคะ รายการละ สองร้อย บาท ถ้ารับ สอง องค์ สามร้อย นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า สอง เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ไอ แอล เค เอ็ม สองห้าหกศูนย์ นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิลค์พระสวยด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ นี่ เป็นลักยมนะคะ มาพร้อมน้ำมันจันทร์เลยนะคะ นี่แล้วก็มาพร้อมโหลแก้วแบบนี้เลยนะคะ ใส่น้ำมันจันทร์มาด้วย อันนี้เขาเรียกว่าพี่รักพี่ยมนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ นี่หนูไปเหมาพระตามบ้านมานะคะ อันนี้เป็นพระที่บ้านบางระกำนะคะ นี่ สวยมาก มาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการที่สองนะคะ พระสมเด็จนะคะ สวยมากเลยนะคะ รายการที่สองนะคะ ด้านหลังจะมีแบบเป็นรอยแตกตรงนี้นิดนึงนะคะพี่ๆ นี่ด้านข้างฝั่งนี้ รายการที่สองพระสมเด็จนะคะ รายการที่สามนะคะ พระสมเด็จนะคะ อันนี้มีหลายชั้นเลยนะคะ สีสวยมาก ด้านหลังแบบเรียบๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานนะคะ พระสมเด็จรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ พระพุทธโสธรนะคะ มาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่ เป็นพิธีอัญเชิญพระพุทธโสธรสมโภชสนามหลวงนะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ๆ มาพร้อมซองเดิมแบบนี้เลย นี่ อันนี้รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้า หลวงพ่อพรหมนะคะ เลี่ยมกรอบสายพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมห่วงเลย อันนี้พร้อมห้อยเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลย หลวงพ่อพรหมนะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะ ด้านหลังนะคะ อุดมสมพรนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาหลวงพ่อโบยนะคะ นี่สวยมาก ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ เป็นชินราชใบเสมาหลวงพ่อโบยรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปด อาจโล ยี่สิบ สิงหาสองห้าหนึ่งสี่ ชนมายุครบหกรอบนะคะ นี่ สวยมาก อันนี้รายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเป็นพระสมเด็จวัดใต้ พศสองห้าหนึ่งห้านะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จวัดใต้นะคะ ปีพศค่อนข้างลึกเลย นี่สวยมากรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นนิ้วโป้หลวงพ่อคูณนะคะ นี่ สวยมากเลยนะคะพี่ๆแล้วก็ต้องมียันอยู่ตรงช่วงตรงเล็บตรงนี้ด้วย นี่เป็นอักขระ อันนี้รายการที่สิบนะคะ เป็นนิ้วโป้หลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จนะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ๆ พระสมเด็จนะคะ นี้ค่อนข้างเก่าเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์เล็กมาก สีน่ารักเลยนะคะ แล้วก็มียันอักขระอยู่ด้านหลังด้วยนะ ใต้ฐานนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมมีตาปั๊มอยู่หลังภาพเลยนะคะ ได้ไปสองภาพแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่เป็นตาปั๊มแบบนี้เลย รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ ได้ไปสององค์แบบนี้เลยนะคะพี่ๆหนึ่งองค์สองร้อยนะคะ ถ้ารับสององค์สามร้อยนะคะ ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆถ้ารับสององค์สามร้อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ หนึ่งรายการได้ไปสององค์เลยนี่ มาพร้อมแบบซองแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระบานๆนะคะพี่ๆเขาใส่ซองมาแบบนี้นะคะ นี่ เก็บรักษาดีมาก รายการที่สิบห้านะคะ พระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สีแบบสวยมากเลยนะคะพี่ๆพระสมเด็จรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ พระพุทธศรีสุคตนะคะห้าศูนย์นี่ งานผูกพันธสีมา วัดแสงธรรมสุทธารามนะคะอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ นี่สวยมากพี่ๆรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระสมเด็จนะคะ นี่มาแบบ เนื้อสีแบบดำๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็แปะแผ่นทองตรงนี้ด้วย สวยมากเลยนะคะพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังแบบเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ พระสมเด็จนะคะ สีเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระสมเด็จรายการที่สิบแปดนะคะ สวยมากเลยนะคะพี่ๆแล้วก็มีตาปั๊มอยู่ด้านหลังแบบนี้ด้วย สวยมากรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ สมเด็จโตนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานนะคะ สมเด็จโตรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ สีสวยมาก นี่พระผงสุพรรณรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ วัดโสธร วราราม วรวิหารนะคะ แปดริ้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ หลวงพ่อโสธรรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ หลวงพ่อปานเหยียบไก่นะคะ สวยมากพี่ๆนี่ อันนี้จะเป็นแบบรอยร้าวตรงนี้นิดนึงนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปานเหยียบไก่ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ พระสมเด็จนะคะ สีเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ พระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นจตุคามรามเทพนะคะ นี่ สวยมาก สี ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์ละสองร้อยนะคะ พี่ๆ ถ้ารับสององค์สามร้อยนะคะ จบไปแล้วนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า สอง เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ไอ แอล เค เอ็ม สองห้าหกศูนย์ นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิวพระสวยด้วยนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดภาพเบลอพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมกันได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ